สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ชมกับ โตโยต้า Corona ท้ายโด่งนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น โตโยต้า ท้ายโด่งหรือ เอ็กซิเออ นั่นเองนะคะทุกท่าน สีตามรูปนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ ดูแผงประตูค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เน้นไปตามสภาพนะคะ แอร์เย็นค่ะ เอกสารครบ เครื่องยนต์ สี่ เอ สภาพตามรูปนะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจไปดูรถกันได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคันนี้ ใต้คลิปนี้แอดมินจะใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ไปดูไปทดลองขับนัดหมายล่วงหน้าค่ะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ